สวัสดีค่ะ สวัสดีเลยนะคะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับเรากันอีกเช่นเคยค่ะเย้ วันนี้เราจะมาเอา Minecraft ชีวิตรอด 100 วันนะ แต่ไม่ใช่ 100 วันอะ 20 วันพอดีกว่านะ โอ้ยคือตอนนี้มันกำลังจะมืดอะ นี่เวลาตีระฆังทำไมชาวบ้านมันตื่นตระหนกจังวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พระอาทิตย์ตกดินแล้วขอไปเก็บมันฝรั่งก่อน นะ นี่คือบ้านของเรานะทุกคนเดี๋ยวเราอ่ะจะ ค่อย ขยายบ้านไปขอนอนก่อน มันนอนไม่ได้อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร หรือว่ามันต้องรอให้ดาวขึ้นก่อนถึงมันจะนอนได้ โอเค เดี๋ยวเราจะรอก็ได้ อันนี้น่าจะนอนได้แล้วมั้งลองนอน นอนได้แล้ว มันอาจจะนอนชักช้านิดหน่อยก็ สิบอกเป็นไรเด้อ ตื่นเช้ามาแล้วนะทุกคนก็เป็นวันที่2ของเรานั่นเอง อยู่กับ Minecraft เอาชีวิตรอดกี่วันก็ไม่รู้นะ ถ้าถึง100วันมันคงไม่ไหวอ่ะ เอา100วันไปก่อนเราจะมาเก็บแครอทกันนะทุกคน แครอทนะคะ ก็เก็บให้เรียบเลยแล้วก็มาปลูกอันนี้อ่ะพอหมดแล้ว ตีละครั้งทุกทีชาวบ้านมาชอบตื่นตระหนกอ่ะ แต่หมอเป็นไรเด้อ ชีวิตประจำวันของเราก็ไม่มีอะไรนะ เราอยากบอกว่า EP นี้เป็น EP 1กับการใช้ชีวิตรอดนะคะ เป็นหมู่บ้านเราเพิ่งหาหมู่บ้านเจอเลย เอาชีวิตรอด100วันกลับเกม Minecraft นะคะ เอาชีวิตรอดจาก Skeleton Minecraft Creeper นะคะทุกคนที่มันโหดร้ายมาก อันนี้อะไรไม่รู้นะ อย่าไปดูเถอะ โอเค เพื่อทำการไม่เสียเวลาเราก็จะไปทำอะไรดีนะ หมู่บ้านนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ เอาดาบมา เพราะเราอ่ะจะต้องกินเนื้อหมูเนื้อวัวนะคะทุกคน เพราะ หลอดอาหารของเรามันลดอยู่นั่นแหละ ซึ่ง คือเราอ่ะ ห้ามให้ตายเด็ดขาดนะคะ เพราะถ้าเราหิวจนตายมันจะตายแล้วเราจะเกิดตรงไหนก็ไม่รู้เราไม่มีจุดเซฟ แต่ตอนนี้เราไม่มีหินเราจะต้องขุดดินและไปต่อนะคะ ต่อนะ ฝากทุกคนดูกันเยอะๆด้วยนะคะ คนที่ขอเกมเรามาขอโทษทีนะคะที่ไม่ได้ทำแต่มันอาจจะมีเกมอื่นๆที่เราทำไปแล้วส่วนคนที่ขอเกมคุณซูมิสทีหรืออะไรขออภัยด้วยนะคะทุกคนเพราะ อะไรไม่รู้แน่ใช่ แต่ก็ขออภัยจริงๆสำหรับทุกคนด้วยนะคะ เพราะมันไม่ได้ตั้งใจจริงๆแล้วก็จะมาขุดดินกันเลย ขุดเลยจ้า ขุดเข้าไปเลยนะเพื่อทำการไม่เสียเวลาแล้วก็ไปดีกว่าเดี๋ยวตกใช่ที่เราขุดจะไปครับเตาเผานะ ใช่ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ อะไรอ่ะเอ้ยมันให้เราแลกอะไรอ่ะ เป็นหัวหน้าชาวบ้านเหรอเป็นหัวหน้าหมู่บ้านเหรอเราจะมาเคลียร์บ้านกันค่ะทุกคน เราจะมาเคลียร์บ้านกัน เราจะทุบอันนี้ออกนะเพราะมันแคบเกินไปสำหรับเรา เราต้องการที่กว้างกว่านี้ เราขุดตรงนี้ได้ปะ เป็นรูอ่ะมันขุดไม่ได้มันเป็นรูอะกบอะ เอาไม้สีขาวกบไปก่อนก็แล้วกัน เราหาอะไรอยู่อ่ะเฮ้ยโต๊ะครับเราก็มีแล้วนี่ว่า มีแล้วไม่เป็นไรมีแล้วไม่เป็นไร เราจะคราฟอะไรดีคราฟเตาเผาสิจ๊ะ ใช่เราจะคราฟเตาเผา อุ้ยเก๋อยู่นะเว้ย เก๋เก๋เก๋ดีมาก เราจะเอาของที่ไม่จำเป็น ใส่ในกล่องเก็บของนะคะเพราะมันไม่จำเป็นจริงๆเราจะต้องเก็บของนะคะเพื่อไม่ให้ของเต็ม ถึงของมันจะเต็มแล้วก็มีกระเป๋าอยู่นะคะทุกคนไม่รู้ว่ามันเอามาเองหรือเราดับเอามาเองดิฉันก็ไม่รู้นะคะเพราะดิฉันก็เล่น Minecraft มานานแต่ดิฉันไม่ได้รู้เรื่องอะไรนะจ๊ะ โอเค เราจะไปไหนกันดิมาเคาะระฆังต่อไหมเพื่อให้ชาวบ้านมันตื่นอุ้ยเนี่ยมันตื่นจริงๆอ่ะอุ้ย เตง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 โตโตตึงตึงจึงตึงโตเฮ้ยอย่าตลกมากเถอะ เฮ้ยในหมู่บ้านนี้มีแค่ชาวบ้าน2 คนเองเหรอ น้อยจังอ่ะ โหชาวบ้านอะไรวันเนี้ยโคตรน้อยเลย จริงว่ะ <sighs> โคตรน้อยเลยอ่ะ เราจะไปไหนกันดี ไม่รู้นะว่าเราจะไปไหนกันดีนะทุกคน แต่ตอนนี้คือหิวอีกแล้ว ขอลองกินหน่อยว่าแครอทมันกินได้ไหม เฮ้ย มันก็กินได้ เดี๋ยวเราจะไปตัด จบเลยค่ะ ชุดก่อนจะพังไหมเนี่ย มาตัดไม้แล้วก็ข้ามอุปสรรคนี้ไปนะจ๊ะ อุ้ยคือเราเก่งมากเลยอะเราข้ามอุปสรรคไปได้ไงวะเนี่ย โอ้โห คือดิฉันเลิศมากเลยอะ คือไม่รู้อะว่าดิฉันเลิศขนาดไหน อุ๊ย แบต 15% ขนาดชาร์จมันยังอันนี้อีกเหรอ โอ้โห ไม่ได้เลยนะจ๊ะ ต่อไปแล้วก็มาข้ามอุปสรรคกันต่อจ้า เจอแก่อะแต่โทษทีนะมีเตียงนอนอยู่แล้วอะ ล่ะมั้งเอ้ย มีเตียงนอนแล้วก็จะเข้าบ้านของเราใช่ไหม เราจะเข้าบ้านของเราเลยนะทุกคน คือรู้สึกว่าบ้านของเรามันแคบเกินไปอ่ะ อุ๊ย อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ เขาสามารถแลกขนมปังได้หรอ แล้วมันต้องทำอย่างไงอ่ะ เดี๋ยวเราไปเอาข้าวแป๊บนะจ๊ะ แล้วมันต้องทำอย่างไงอ่ะ ไม่รู้ว่ามันต้องทำอย่างไง เฮ้ย มานี่ มานี่ก่อน อ่ะ เอามาแล้ว คืออะไรอ่ะ ทำไม่เป็นอ่ะ เฮ้ย มันต้อง20นี่ว่า แต่เรามีแค่13อันอ่ะ มันจะไปแลกได้ไงอ่ะ ชาวบ้านมันเอาไปแล้วอ่ะทุกคน เสียดายอ่ะ โห อีชาวบ้านหน้าหมาเอ้ย นี่แน่ นี่แน่ หักแม่งเลย นี่แน่ อุ้ย ขอโทษ ขอโทษที่ตี ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษจริงๆ มา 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 หมูเด้ง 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 ขอทุบอันนี้ทิ้งกันแล้วกัน มีลาวาด้วยอะ แค่เอาไม้ไปประกบก็เสร็จเรียบร้อยจ้ะ แค่นี้ไม่เห็นมีปัญหาเลย ลาวาจะได้ไม่ต้องท่วม ถ้าเป็นน้ำมาแล้วก็เอามาประกบเหมือนเดิม หรือเอาฟองน้ำก็ได้นะจ๊ะ อุ้ยเรามีเตาเผาอยู่แล้ว แล้วเราจะไปคราฟทำไมเพิ่งรู้นะเนี่ย โอ้โห คนอย่างเราสายตาไม่เห็นเราก็มาเคลียร์บ้านกันก่อนเลยนะจ๊ะทุกคน เพื่อทำการไม่เสียเวลา ฝากทุกคนดูกันเยอะเลยและกดติดตามด้วยนะ ด้วยนะ ด้วยนะ โอ้ ไม่ต้องพูดอะไรขนาดนั้นก็ได้หรอกจ้า เอาของที่ไม่สำคัญออกนะจ๊ะ เก็บของไปเลย เอาของที่ไม่สำคัญเราก็เก็บไปเลยจ้า เพราะมันไม่ได้สำคัญอะไรกับเราซะหน่อยนี่ ก็จริงมั้ง มั้งนะ ก็ไม่รู้อะ มั้งละมั้งละมั้งละมั้ง ว้ายเมื่อไหร่จะเก็บของสำคัญ เมื่อไหร่จะเก็บของที่ไม่สำคัญออกเสร็จสักทีนะ เอ้ย เสร็จแล้ว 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 ก็มาเคลียร์บ้านเลย เคลียร์บ้านกันเลย เดี๋ยว EP 2 มีนะจ๊ะทุกคน ไม่ต้องกลัว นะจ๊ะ เวลา ว้าย ตาย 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 เฮ้อ กบเลยกบ ชาวบ้านออกไปดิ มันบ้านของฉัน ชาวบ้านออกไป โอ้ มากะลา เฮ้ย ปิดประตูใส่หน้าทำไมเนี่ย ไม่ดีเลยนะเว้ย เดี๋ยวปะตบเลย หัวหน้าชาวบ้านเนี่ยไม่ต้องมีเลย แต่เดี๋ยวเราไม่มีเพื่อนเล่นอ่ะ โอ้ใช่ เรามาคราฟไม้กันดีกว่า โอ้ มากะลา โอเค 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 อ้าว ใช้ไม้ผิดอัน ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ทำไงดีฟ้า เฮ้ย มันจะมืดอีกแล้วว่ะ ไม่มีเวลาแล้วนะเว้ย เฮ้ย โอ้ย ผิดอีกแล้ว ปล่อยมันไปเถอะ จะมืดแล้ว เดี๋ยวพวกซอมบี้ creeper มันก็ออกหรอก creeper มันแรงสุดเลยนะ นอนกันดีกว่า ค่ะพี่ อ้าว อ้าว ทำไมไวจังวะ ไวเหมือนกันนะเนี่ย ก็ไปทำประตูกันดีกว่านะ ไม่ได้ทำประตูหรอก เราจะมากบอันนี้ประกบ ใช่ ประกบแล้วจ้า แล้วเราก็จะเอาประตูออก ประตูออก เดี๋ยวนะ อีชาวบ้านมันยังไม่ไปอีกหรอเนี่ย โอ้โห นี่แกจะมาอยู่บ้านฉันเหรอหัวหน้า โอ้ เปล่านะ ฉันไม่ได้ไปอยู่หรอก ฉันแค่ ไม่รู้นะ ถ้าเธอไม่รู้ฉันก็ไม่รู้เหมือนเธอนั่นน่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน เธอไม่รู้ฉันก็ไม่รู้ เธอเป็นใครฉันก็ไม่รู้ ทุยพูดผิด ย้ายเตาเผามาตรงนี้ โซนนี้จะเป็นห้องครัวก็ได้นะ โอเค เป็นไปก่อนดีกว่า ใช่ เอาวาง ทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ และไว้เจอกัน EP 2 บ๊ายบาย.